ความกตัญญูนี่คู่กับมนุษย์ มนุษย์เราอ่ะเจริญก้าวหน้าพัฒนามาถึงวันนี้ ถ้าวัดจากในอดีตล้วนแล้วมาจากความกตัญญูที่เกิดขึ้นทั้งนั้น ตั้งแต่ครอบครัวเราก็ต้องกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงเรามา เราไปเรียนหนังสือเพื่อนบางครั้งก็ช่วยเหลือเรา เราก็จดจำสิ่งที่เขาได้ช่วยเหลือเรา แล้วก็หาทางตอบแทน กตัญญูกับครูที่สอนวิชาความรู้ให้กับเรา กตัญญูกับเพื่อนร่วมงานของบริษัท การทำงานก็มีเพื่อนร่วมงานที่มีการช่วยเหลือกัน เราก็จดจำสิ่งที่ดีเอาไว้ หาทางที่จะตอบแทนเพื่อนร่วมงานหรือคนในสังคมที่ช่วยเหลือเรา อันนี้จะทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นครับ ความกตัญญูก็เชื่อมโยงกับเรื่องการงาน ความกตัญญูจะทำให้ธุรกิจที่เราสังกัดอยู่เจริญก้าวหน้าไม่มีคำว่าสิ้นสุด ผมจะยกตัวอย่างว่าเราทำงานอยู่ที่บริษัท ผมถือว่าเราอยู่ในฐานะกลางน้ำ ต้นน้ำก็คือซัพพลายเออร์ เราก็ให้ความยุติธรรมกับซัพพลายเออร์ที่นำสินค้าคุณภาพดีบริการดี เราก็รับซื้อในราคาที่ยุติธรรม ไม่ไปกดราคาไม่ไปเอาเปรียบซัพพลายเออร์ ทำให้ซัพพลายเออร์ก็ไปซื้อสินค้าคุณภาพเดียวกันก่อนหน้าของเขาที่เป็นวัตถุดิบหรือการจัดการที่คุณภาพดี ทำให้เขาซื้อด้วยความยุติธรรมและเราก็บริหารกลางน้ำเพื่อมอบสินค้าและบริการให้กับลูกค้า จนให้ลูกค้าเกิดความพอใจและกลับมาซื้อซ้ำก็จะทำให้บริษัทเราเติบโต ความกตัญญูเปรียบเหมือนความยุติธรรม ทำให้ระยะยาวแล้วเกิดความสำเร็จขององค์กรฮะ เราก็ต้องปลูกฝังว่าถ้าในบริษัทของเราถ้าเรามีความยุติธรรมนะเรามีผู้บังคับบัญชา มีตัวเราและใต้บังคับบัญชาบริหารด้วยความยุติธรรมทำให้องค์กรเจริญก้าวหน้าเราก็ขยายงานเราก็ได้เลื่อนตำแหน่งผู้ใต้บังคับบัญชาก็ได้เลื่อนตำแหน่งเราก็รับพนักงานใหม่มา พนักงานใหม่มาก็เห็นองค์กรเรามีความยุติธรรมมีความซื่อสัตย์จัดการอย่างถูกต้อง คนในองค์กรพนักงานที่มาใหม่ก็เข้าสู่วัฒนธรรมการกตัญญูก็จะทำให้องค์กรเราทั้งองค์กรเติบโตมากขึ้นใหญ่ขึ้นทั้งองค์กรก็ใหญ่ขึ้นและทั้งองค์กรก็มีความกตัญญูเพิ่มขึ้น ความยุติธรรมจะทำให้เกิดความเชื่อถือทำให้ทุกคนทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขทำให้องค์กรประสบความสำเร็จอันเนี้ยเราต้องแสดงตัวผลลัพธ์ออกไปต่อเวลาเช่นเช่นเดียวกับเครือเราผู้ใหญ่ของเครือเจ้าของธุรกิจเขาก็มีความกตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต่อประชาชนคนไทยทำให้องค์กรเราแข็งแรงเจริญก้าวหน้าไม่มีคำว่าสิ้นสุดฮะไม่ใช่หนึ่งร้อยฮะไปสองร้อย สามร้อยเป็นองค์กรที่เป็นเครือมีความเจริญก้าวหน้าไปสู่ความยั่งยืนด้วยความกตัญญูคำนี้ครับ